ใส่ของแม่เองใส่ของแม่เองเมื่อจะออกบางกายแม่อออกบังกายแม่แม่จะลดความอ้วนไม่ใช่อ้าวแม่จะเก็บแต่แดงแม่ ไม่ไม่ไม่แม่จะอกายดูแม่อ้วนนเนี่ยไม่ไไม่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 ไม like ่ไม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 ่พขวดแม่ไมเนี่ย นิดเดียวก็ได้ออาแค่นี้พอไม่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 ไมหนูก็นอนไปสิแม่จะทำออกอากายแม่แม่แม่ออกากาศไม่ไม่ไมไมไมหนูพร้อมเสียงดังเนี่ยไม่ไม่ไม่หงพอตื่นมาเพิ่ง ไม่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 ้มเจ็บโคนเนี่ยดึงม่เยเดี๋ยวไปข้างบนจับลไป ตดทงนี้แล้วจะไปกลับข้างบนไม่จะไปตุแล้วไปกลับติทองข้างบนไม่ไม่อะไรไม่อะไรฮาไม่อะไรหัดมีเหตุผลหน่อยสิไม่แลวแม่จะออกกังกกลหนูพร้อมที่จะขัดขวางความเป็นส่วนตัวของแม่ได้ไงเนี่ยแม่ออกกังกกลของแม่ ไม่ออกเบาๆก็ได้หนูจะนอน<ม>ก็นอนไปสิเบาฮะปาเบาแม่ออกกำลังกายไม่ใช่ป่าเบาเอ๊ย รู <ś les> ปะจะขอแฟ <ś les> นจะเป็นลม <ś les> <ś les> ไม <ś les> ่จะให้กอดไหมเนี่ย

ขาดความ,มความเป็นส่วนตัวแม่ได้ไงเนี่ยแม่เริ่มเหนื่อยเนี่ยออกกำลังกายอะ่ะเม่เอ